เนี่ยนี่ลูกกลมๆเขาเรียกลูกอะไรนะ
เขาไว้ป้องกันข้าศึกเปล่าก็ไม่รู้
นี่เขาเรียกลูกอะไร
เรียกว่าอะไรสักอย่าง ยังไม่ค่อยศึกษาอะไรมาก
อืมเวลาประกอบเขาจะมีเจาะรู แล้วก็ตั้งประกอบ
จะรู้
ครับเขาเรียกว่าลูกอะไรครับ
ลูกมะกรวดเขาเรียกลูกมะกรวด
อ๋อมะหวด
ว่า
คือมันก็แบบนั้น
หนักหลายเลยครับเนี่ย
หลากหลาย เยอะกว่าจะขึ้นได้
เห็นตอนนั้นเห็นช่องไหนไม่รู้เขามาประกอบตั้งตั้ง
แต่ว่าการผลิตยากมันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแล้วก็ต้องใช้ลูก
กึ่งครับ
กลึงใช่กลึงหมุน
มีเครื่องกลึงครับ
ใช่
อยู่ที่นี่
ใช่อยู่ตรงโรงกลั่น
อืม
เจ็บไหมล้มเดิน
หนึ่ง
เออ แล้วไม่ดูข้างล่างเลยเตียว
มาแต่ข้างหลังเนี่ย เนี่ยเป็นข้างหลังนี่เป็นมหาปราสาทครับ
มหาปราสาทเหรอ
เนี่ย
เนินดินเนี่ย
ใช่แล้วจะยิ่งใหญ่มากเลยเนี่ย
ว้าว ไอพวกฐานมันต้องหนาขนาดไหนถึงจะอุ้มดินได้อะ
เนี่ยเนินดินนี่คือจะมีปราสาทขึ้นไปข้างบนอีก
สูงกว่านี้อีกเหรอ
เอ้าสูงดิก็จะเป็นสูงไป
สูงกว่าสีเทพ
โอ้สูงกว่า
หลายเท่า
เอาหินไปใส่ไหมลูกน่ะ ก็เลยไปหยอดหินน่ะ
หินเขาแบบหินมันมีน้ำหนักด้วยอะแล้วก็มีมวลนะ
อืม แล้วก็เทคอนกรีต
ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องชมวัดฟังธรรมใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
วันนี้เราจะไปที่ไหนอะ
วันนี้เราอยู่ที่ ปราสาทหินนะครับวัดภูม่านฟ้านี่ท่านรู้เปล่าว่าบ้านเรามีการสร้างปราสาทหิน
โอ้
ประเทศไทยอ่ะมีสร้างปราสาทหินปัจจุบันเนี่ยสร้างที่ไหน จังหวัดอะไร
จังหวัดอะไรอะ ฮะ จังหวัดอะไร
จังหวัดอะไรติวที่เรามาเนี่ย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ฮะ
เรามาชมกันนะครับเดี๋ยวเรามาชมจุดตรงนี้ก่อน
บุรีรัมย์
เนาะ คลิปนี้มาชมที่จุด ของอะไรเนี่ย
เออ
รอบมหาปราสาทเนี่ยจะเป็นระเบียงโคตรเนี่ย
เรามหาปราสาท ข้างหน้าก็แบบรู้สึกว่าอลังการมากเลยนะ
ที่มีเคนนะครับ
ครับ
ครับผม อืม
ไป ไปกันเลย
โอเคเนี่ยเราขึ้นมาดูตรงนี้เห็นนิต้าดูว่าหินใหญ่ไหม
<laughs> หินใหญ่ครับผม
โอ้โหฟิว
เรามาแบบอัปเดตครั้งหนึ่งแล้วที่ช่องเอ่อก่อนใช้สร้างบ้านเนาะ
มาอัปเดตเรื่อยๆนะเรา
อัปเดตเรื่อย
อืม เนี่ยทำไมนิตันทำไมเหล็กต้องมีเอ้ยหินต้องมีรูด้วย
ๆเขาไว้พวกยกไงครับพ่อ
ฮะ
ยกไงเอาพวกอุปกรณ์เจาะไปแล้วก็ยกด้วยรถเครน
โอ้ใช่ใช่เขาจะเอาเอาเหล็กเนี่ยสอดไปตรงนี้เป็นรูปุ๊บแล้วเอาเครนยกขึ้นสองคล้อง ยกขึ้นไปประกอบ
ประกอบวางคล้ายๆเลโก้อะ
ใช้ในการประกอบใช่
ในเสียงทานว่า
แต่มันยกมันต้องใช้แรงในการยกมันจะใช้เครนนู่นน่ะเห็นไหมเครนตัวใหญ่ไหม
ทักษะ ใหญ่ๆ
โอ้นั่นแหละเนี่ยใช้เครนยกปุ๊บ
เขาใช้ทักษะเนาะ
ขึ้นไปประกอบเป็นจุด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  โอ้
มันต้องมีการทักษะแล้วก็ต้องวาดแบบแปลน
ดูหินดิ หินเนี่ย
เรียบ
กี่เซนเนี่ย ว้า
หลายอยู่
โอ้
หลายเส้นอยู่ฮะ
แปดสิบเซนเจ็ดสิบแปดสิบเซน
เออ
ไปขึ้นไปดู
ไปวันเถอะ
ครับผม โอ้โห บันไดสูงมากเลยนะเนี่ยทางด้านน้องทิว
สูงมากครับ
ว่า
โอ้ ตรงนี้ครั้งที่แล้วเรามายังไม่ได้ยังไม่ได้ประกอบเลย เป็นระเบียงคดข้างๆเนี่ย
นะฮะ เออจริง เดี๋ยวช่องก่อนใช้สามวันก่อนนี้
โอ้ลื่นลื่นเลยค่อยๆเดินครับ
เออจริง
โอ้นี่เดี๋ยวเขาทำงานอยู่เราอยู่ตรงนี้กัน พี่เขาประกอบอยู่ เห็นไหม
อืม
ออกมา
เห็นฮะ
แต่อันนี้ลูกกลมๆเขาเรียกลูกเลยนะ
เขาไว้ป้องกันข้าศึกเปล่าก็ไม่รู้
นี่เขาเรียกลูกเลย
เรียกอะไรสักอย่าง ยังไม่ค่อยศึกษาอะไรมาก
อืมเวลาประกอบเขาจะมีเจาะรู แล้วก็ตั้งประกอบ
จะรู้
ครับเขาเรียกว่าลูกอะไรครับ
ลูกมะขวดเขาเรียกลูกมะขวด
อ๋อมะหวด
ใช่
ว่า
คือว่าแบบนั้น
หนักหลายเลยครับเนี่ย
หลากหลาย เยอะ กว่าจะขึ้นได้เนี่ย
เห็นตอนนั้นเห็นช่องไหนไม่รู้เขามาประกอบตั้งตั้ง
แต่ว่าการผลิตอะยากมันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแล้วก็ต้องใช้ลูก
กึ่งครับ
กลึงใช่กลึงหมุน
มีเครื่องกลึงเหรอครับ
ใช่ใช่
อยู่ที่นี่
ใช่ อยู่โรงโรงตัด
อืม
เจ็บไหมล้มเดิน <laughs> ระวัง
ลื่น
เออแล้วไม่ดูข้างล่างเลยเตียว ตอนนั้นมันโล่งกว่าเนี้ย
ลูกมะหวด
ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ยินชื่อนะ ลูกมะหวดอะ
ลูกมะหวดที่เขาประกอบกันนะ
ที่แบบเอาวางไว้คล้ายๆหน้าต่างเหรอ
มันเป็นฐานฐานเริ่มทำโครงสร้างกันนะฐานมหาปราสาท ข้างหลังอ่ะเป็นเหล็ก
ว่า ดูไม่ค่อยเต็มที่เนาะ ว้าว เขาแบบเคลียร์ไปทุกอย่างแล้วเขาก็ค่อยๆมาประกอบใหม่อะ โอ้พ่อข้างบนดิ
ฮะ
น่ะบันไดข้างบนนะ
โอ้
ไม่กล้าปีนขึ้นเลย
สูงนะลูก
เสียว
สูง
เสียว
นี่นี่ตั้งส่องไปดูข้างในเนี่ย
ส่องไปดูไม่ได้พ่อ
เป็นเนินดินนะ เนินดินของมหาปราสาทนะ
มันมองแบบไม่ค่อยเห็นมากอะพ่อ เห็นได้ประมาณน่ะ
อืม ไหนเห็นไหมมีโครงสร้างขึ้นเดี๋ยวเขาจะต้องทำ น่าจะเป็นทำกำแพง เป็นกันดินอ่ะ
ก็แพงกันดินป้องกันดินถล่ม
แล้วก็สร้างอีกชั้นไง
อืม
สูงขึ้นไปน่ะ
ทางนี้ไม่ได้มาเลยอะเปิดประสบการณ์ใหม่มั่ง
อืม
ฮะ ส่วนข้างหน้าก็จะมีเอ่อ
นี่ตรงนี้เป็นอะไรลานลานธรรม
พามา ลานทำที่พวกเราเดินมาข้างล่างอะ
ครับ
ขึ้นมาข้างบนเนาะ
ครับผม
คลิปนั้นเสียวจัง น่ะข้างล่างก็อันนี้ละ
อืม เดี๋ยวดูนะ
อืม
ลื่น
ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีใครมาดูบ่อยเนาะ
ครับ
ไม่กล้าขึ้นข้างบนอ่ะ เสียว เสียว
ข้างบนจะขึ้นได้ไงหรอ
ตรงเนี้ยมีคนน้อยคนมากอะที่จะมา โอ้ ว้าว
โอ้โห
เผยประสบการณ์ อีกแล้วเหมือนเดิม
เนี่ยตรงกลางลูก มาแต่ข้างหลังเนี่ย เนี่ยเป็นข้างหลังนี้เป็นมหาปราสาทนะครับ
มหาปราสาทเหรอ
เนี่ย
เนินดินเนี่ย
ใช่แล้วจะยิ่งใหญ่มากเลยเนี่ย
ว้าว ไอพวกฐานมันต้องหนาขนาดไหนถึงจะอุ้มดินได้อะ
เนี่ยเนินดินนี่คือจะมีปราสาทขึ้นไปข้างบนอีก
สูงกว่านี้อีกเหรอ
เอ้าสูงดิก็จะเป็นสูงแหลม
สูงกว่าสีเทพ
โอ้สูงกว่า
หลายเท่า
เอาหินไปใส่ไหมลูกน่ะ เขาเรียกไปหยอดหินน่ะ
หินเขาแบบ หินมันมีน้ำหนักด้วยอะ แล้วก็มีมวลนะ
อืม แล้วก็เทคอนกรีต
พอยึดกับคอนกรีตที่มันคล้ายๆแป้งลงไปในหม้อน้ำมันทอดอะ
ใช่ ครับ
หิวไม่ใช่หรอก
อืม โอ้สุดยอดเลยเนี่ยถ้าเสร็จเราจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
และต้องแข็งแรงขนาดไหนอยู่ได้ร้อยกว่าปีแน่นอนเลย
อืม
ต้องมีการบูรณะอย่างน้อยก็ หลายปีอะ ถ้าสร้างเสร็จแล้วอะ มันต้องมีการบูรณะเป็นเรื่องปกตินะ
ดูเขาผูกเหล็กมัดเหล็กเห็นไหม ว้าว
เหล็กแต่ละเส้นน่ะหนาประมาณกำมือหนึ่งหรือว่าไง
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะระเบียงคดหรือว่าอะไรที่เราเดินมา
ระเบียงคด
รอบเนี่ยรอบมหาปราสาท
เอ เขาบอกว่ามันจะหนาประมาณสามชั้นน่ะ ชั้นแรกอยู่ข้างนอกอันนี้
โอ้ คลิปคลิปแรกที่เราไปประตูหน้าเนี่ยพอเดินไปปุ๊บแล้วก็ตรงนี้เป็นลานธรรม
ครับ อันนี้เราอยู่ชั้นใน
นี่เป็นชั้นในสุดเลยนี่
ส่วนตรงนั้นคือชั้นในสุด
นู่น ในสุดอยู่ตรงนู้นนี่ชั้นกลางวะ
ชั้นชั้นกลาง
โอเค
<laughs> มันจะแบ่งเป็นสามชั้นน่ะ เพราะว่าแบบป้องกันศัตรูไง
อืม อันนี้เรียกว่าลูกมะหวดนะครับที่เราถาม เนนหรือพระเมื่อกี้เนี่ย
พระพระ
พระพระหรือเนน
พระ
อืมมะหวด
มาหวดหวด
หนักนะครับเนี่ยต้องใช้การกลึง
กึ่งอะครับ
ใช้เครื่องกลึง
กึ่งก็จะมีเอเขาเรียกอะไรนะ มอเตอร์หมุนข้างล่างแล้วก็
มอเตอร์หมุนแล้วก็มีมีดมีดกลึง
สว่าน
พอ
มีดกึ่งต้องหนาขนาดไหนอะ
อืมไม่กลึงไม่เกี่ยวเราก็คือพอให้กลึงได้พี่พ่อเคยเป็นช่างกลึง
ว่าแล้วทำไมคุยกับลูกค้าถูกคอ
กลึงเหล็กกลึงเหล็กนี่กลึงหิน
ฮะ
หินเนี่ยกลึงยากเนี่ยเพราะมันจะมี
เออมันแบบมัน
ไฟประกายแล้วทำให้
ประกายไฟ
มีดกลึงแตกหัก
มันก็มีการแตกหักง่ายด้วยพวกหินนะ
อืม ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราต้องติดตาม
ถ้ามัน
เดี๋ยวเราจะติดตามเนาะมาดู
รู้แล้วทำไมเขาต้องใช้น้ำในการไอเสียดสีอ่ะ เพราะว่าหนึ่งคือน้ำมันทำให้หินมันนั้นเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
อืม
ไม่ให้หินมันร้อนเกินนะฮะ ใช่ป่ะพ่อ
ใช่ใช่นี่เป็นเครื่องตี
ระบายความร้อนภายในตัวด้วย
ครับ โอเค ข้างล่างก็จะเป็นลานธรรมนะครับ
เออเปิดประสบการณ์ใหม่ๆดีเนาะ
โอ้เย็นจัง
ว้าว
ตัวนี้ก็สร้างไปอีกใช่ไหมเนี่ยโอ้หนักของ
สร้างไปอีกเรื่อยๆพ่อ
ตรงนู้นอ่ะเราเลยนะครับ
เสี่ยวมากเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรากลับไปตรงนู้นต่อ
ว้าว
โอ้ไปนะลูก ไปพอไม่ต้องไปแล้วน้ำขัง โอเค
ว้าว
นะครับโอเคแค่นี้ก็คลิปนี้ก็
สวัสดีครับผมสวัสดีครับบาย
ครับสวัสดีครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม
ครับผมมาพาไปเที่ยววัดครับ